สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน บัดนี้ถึงเวลาที่จะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนา ขอเรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาลานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายาปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลควินาสายาปริตังพุทธมังค
คัท
ลัง
ระวิสเมยัคขคันทพนาค ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุตา ธัมมัสสวนกา โร อะยัมพะทันตา มังคารมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานาสันติกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสโรกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรม โสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวลังอสปัตตังเททันจรังนิเทนโนวาสยมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวสิกาตตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนโมทัสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติปุริสปุงคราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยภักขินายโยอัญชริกลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสัมพินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโตมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหเทติพุทธเคนะตุตาตหัตถังรัมมังวิสุทธิสุติเมธิภกานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคารังอาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมัง ครังหัตถิเมสรณังอัญญมาโสติภวะตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิสติวิวิทัง
ตุรัตนัง
สังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง
ตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา กาลกะตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร อัฐบริขาร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร อัฐบริขาร เครื่องสังฆทาน พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สาธุ อนุโมทามิ ขอเชิญอนุโมทนาทานทุกท่านทุกนายเจ้าค่ะ
กายุโกภวะอภิวาทนาสิริอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต อายัญจะโกตัจจะอายังนิตติโตเปตานะปุชาจักกะบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทางลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีสัทธโนเอวังตะวังวิชโย โหหิชยานสุชยะ